ครับ คุณพ่อคุณแม่ของผมใช้ชีวิตพอเพียงมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ผมได้เรียนรู้ได้สังเกตนะครับความเป็นอยู่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งมีอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ทำไร่ทำนา ทำนาได้ปีละครั้งเท่านั้นนะครับที่ดินก็จะประสบปัญหาภัยแล้งนะครับโรคภัยระบาดของพืชผลนะครับ รายได้ก็ไม่มากมายปีหนึ่ง สามสี่ แสนบาท อาจจะถึง ห้าแสนบาท หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือสัก สองสาม แสนบาท ปรากฏว่าแต่ละปีผมสังเกตก็คือคุณพ่อคุณแม่นั้นมีเงินเก็บเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามแสนก็มีเงินเก็บอยู่ สามแสน ผมก็เริ่มสังเกตว่าชีวิตประจำวันของท่านเนี่ยอยู่ได้ยังไงนะสิ่งหนึ่งก็คือความพอเพียง ท่านเองเนี่ยแทบจะไม่ใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยอะไรเลยนะครับทำงานปกตินะครับ เอ่อเมื่อหิวมื้อเช้า เอ่อมื้อเที่ยงเข้าสวนนะครับเก็บผัก เก็บพืชผลที่ปลูกอยู่ตามรั้วบ้านนะครับเอามากินนะครับ ผมสังเกตก็คือในแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยนะ คุณพ่อคุณแม่แทบไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องที่จะต้องเรื่องกินเลย เนื่องจากว่าหาของที่ปลูกอยู่ตามรอบรั้วบ้านเนี่ยกินนะครับ ก็ทำให้มีรายจ่ายแค่เฉพาะน้ำมันมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง แกจึงมีเงินเก็บอยู่เต็ม ซึ่งผมเองในขณะที่มีรายได้เป็นเดือนทุกเดือน บางวันอาจจะบางปีอาจจะ มีมากกว่ารายเดือนมีรายสัปดาห์เพิ่มมาอีก แต่ไม่มีเงินเก็บ บางครั้งเราอยากจะได้สิ่งของเนี่ยยังต้องไปขอยืมหยิบยืมเงินจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำไป เราก็เริ่มมาวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นคือความไม่พอเพียงของเรา ผมได้เรียนรู้ตรงนี้เริ่มหันกลับมามองที่ตัวเองว่าเราคงจะต้องใช้ชีวิตบางสิ่งอย่างพอเพียงอย่างเช่น ผมก็เรียนรู้เรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่คอนโดอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่อพาร์ตเมนต์ที่ไหนก็ตามเนี่ย ผมจะปลูกพืช ที่ ที่เรากินกันเป็นประจำอย่างผัดกะเพราเนี่ยฮะผมปลูกใบกะเพราเองปลูกพริกเองใช้กระถาง นะครับใช้กระถางปลูกพริกใช้กระถางปลูกใบกะเพรา นะครับ อะไรที่ผมชอบแล้วพืชผักที่เราสามารถจะปลูกได้ผมปลูกหมดตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมไม่ได้ปลูกดอกไม้ ที่สุดเนี่ย ผมอยู่กับบ้านเนี่ยผมเริ่มจะไม่มีรายจ่าย ไม่มีรายจ่ายครับมีข้าวอยู่นิดเดียวหุงอยู่นิดเดียวแล้วก็เด็ดใบกะเพราเด็ดพริกมานิดเดียวกระเทียมทุบหน่อย ผัดกับถ้าหากว่ามีเนื้อหมูหรือเนื้อเนื้อปลาหรือว่าจะเป็นอาหารเจก็ ถั่วเหลืองที่เป็นแห้งสำเร็จรูปเนี่ย ผัดผัดแป๊บเดียวนะฮะเท่ากับมื้อนั้นผมจ่ายแค่ไม่น่าจะเกิน ห้าหก บาทเอง นะครับ วันนี้ใบกะเพราผัดผัดกะเพราเนี่ยจานหนึ่งสามสิบถึงห้าสิบบาทนะฮะ แต่พอผมทำกินที่บ้านเนี่ยเด็ดจาก จากนอกกระชานจากพื้นที่ว่างเล็กๆเนี่ย นะครับผักบุ้งปลูกนิดเดียวในกระแชง เล็กๆเนี่ยสามารถกินได้ผัดผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งไฟแดงพริกก็มี กระเทียมแน่นอนปลูกไม่ได้ก็ไปซื้อมาซื้ออย่าซื้อเยอะนะฮะมันเหี่ยวเพราะฉะนั้นเวลาผมอยู่บ้านนั้นผมทำกับข้าวกินเอง มันทำให้ผมประหยัด เงินที่เคยยุบนะฮะมื้อหนึ่งเนี่ยถ้าออกนอกบ้านนะฮะ ลองกินดิครับมื้อหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะน้ำเนี่ยถ้าอยู่ตามสวนอาหารเนี่ยน้ำก็ ขวดละสิบบาทถ้าอยู่บ้านไม่เสียฮะ น้ำต้มก็ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตพอหลังจากใช้ชีวิตแบบที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เราก็เรียนรู้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเหมือนพระองค์ท่านในหลวงที่ทรงสอนมาตลอดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือ ผมไม่เคยผูกพันกับค่าไฟฟ้า ไม่เคยผูกพันกับค่าน้ำมัน ผมเห็นในเพื่อนนักข่าวเนี่ยในไลน์ในกลุ่มพูดเนี่ยน้ำมันจะขึ้นแล้วให้เติมให้เติมให้เติมเนี่ย ผมไม่เคยสนใจเลยนะเพราะว่าค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกับค่า กับรายรับหรือว่าสิ่งที่ผมประหยัดคือทำกับข้าวกินที่บ้านเนี่ย มันมากกว่าเยอะเงินเก็บที่ผมไม่กินนอกบ้านในแต่ละมื้อที่อยู่บ้านแล้วก็กินอยู่กับบ้านเนี่ย มันสามารถจะมากกว่าน้ำมันอีกฮะที่เติมเต็มถัง เพราะฉะนั้นผมลืมไปเลยนะฮะว่าน้ำมันวันนี้ต้องขึ้นยี่สิบสตางค์ห้าสิบสตางค์อะไรก็ตามแต่ลงหรือขึ้นไม่สนใจนี่ฮะชีวิตพอเพียง เรายังเข้าสังคมได้วันไหนที่เรามีงานสังคมเราก็ออกสังคมนะครับวันไหนกลับบ้านทำกับข้าวกิน พืชผักที่เราซื้อใบกะเพราเนี่ยฮะซื้อมาสิบเก้าบาท แป๊บเดียวก็เหี่ยวฮะไม่อร่อยด้วย ปลูกง่ายๆเอากิ่งที่ซื้อมาเนี่ยหักแล้วปักที่กระถางเท่านั้นเนี่ยไม่กี่วันฮะมันขึ้นแล้วก็เด็ดกินพริกเนี่ยฮะเอาที่เรากินแล้วเนี่ยตำแล้วเนี่ยเอาโปรยเข้าไปในกระถางดินนิดเดียวมันก็ขึ้นเด็ดกินได้ตลอด นะครับถ้าใครชอบใบกะเพราชอบผัดกะเพราเนี่ยนะไม่ต้องอะไรเลยผักบุ้งเนี่ยถั่วงอกเนี่ย มันใช้พื้นที่จำกัดแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ เราใช้ชีวิตพอเพียงพระองค์ท่านเนี่ยใช้วังของท่านเป็นเกษตรนะ เป็นไร่เป็นสวนนะวังของพระองค์ท่านเนี่ย เป็นเกษตรพระองค์ท่านใช้ชีวิตพอเพียง พระองค์ท่านอยู่ได้ในวังเนี่ยอยู่กับเกษตรกรรมนะไม่ใช่วังเหมือนที่เราเห็นทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นบ้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นคอนโดไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เราก็ใช้ส่วนที่เหลือเราเนี่ยฮะมาเป็นเกษตรกรรมถ้าเราทำกับข้าวกินมันก็ประหยัด แล้ว ท่านจะเห็นเลยว่าเงินมันเหลือเก็บแน่นอนในแต่ละเดือนเนี่ยบางคนเนี่ยสามารถที่จะผ่อนรถ เก่าๆเนี่ยมาซื้อรถป้ายแดงได้เลยนะครับเพราะสามารถที่จะประหยัดได้ถึงเกือบหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะครับ